ปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติงประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเพิงต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิงสำราญรื่นเริงห่วมกันเล่นน้ำ
ปีแล้วมีตุ๊กมีเศร้าพอสิ้นปีเก่าเฮาขอลืมมัน ปีใหม่เมืองเฮาสำคัญกึดดีม่วนงันสุขสันต์กันไป
ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาต่างไปสู่วัดว่าปากันฟังเทศธรรม ดื่ม
สวัสดีเชียงรายนะครับ วันนี้เรามาที่ วัด แสงแก้วโพธิญาณครับ สำหรับทริปวันนี้คือเราจะมา เที่ยววัดในจังหวัดเชียงรายเนาะ พอดีผมกลับบ้านมาเที่ยววัดกัน พามาชมวัดในจังหวัดเชียงรายครับว่าสวยงามแค่ไหน แสงแก้วโพธิญาณนี้คือด้านหน้าตรงบริเวณที่จุดจอดรถนะครับ พาพ่อพาแม่มาเที่ยวนะครับวันนี้นี่
ดำหัวคนเฒ่าคนแก่คุณพ่อคุณแม่เคยเลี้ยงเฮามาครูตีอบรมวิชาขอไปสู่มาไหว้สาความดี
ฟังกรรมที่เปิ้นปันปอนเฮืออยู่ท้าวรยืนยาวร่มเย็นเปรียบเป็นสมบูรณ์มั่งมี แอวกันไปหดน้ำกันไป แห่กันไปขนทรายมวนที่ห่วมหมู่เฮานี้ตลอดปีเฮาจำปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติงประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเพิงต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิงสำราญรื่นเริงห่วมกันเล่นน้ำ
เขต สวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาต่างไปสู่วัดว่าปากันฟังเทศธรรม ดื่มด่ำผลบุญอุ่นใจ ห่วมงานบุญสุนทานทำดีประเพณีคนทรายทั่วไปได้แอวม่วนใจได้ผลบุญนำปีเก่าก็ล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติมประเพณีปีใหม่เมืองเฮาทั้งหนุ่มเฒ่าเฮาล้วนรำเพิงต่างก็แห่ฟ้อนรำตามเจิงสำราญรื่ เริงห่วมกันเล่นน้ำ
ดำหัวคนเฒ่าคนแก่คุณพ่อคุณแม่เคยเลี้ยงเฮามาครูที่อบรมวิชาขอไปสู่มาไหว้สาความดี
สวยมากเลย
ฟังกรรมที่เปิ้นปันปอนเฮาอยู่ท้าวรยืนยาวร่มเย็นเปรียบเป็นสมบูรณ์มั่งมีแอวกันไปหดน้ำกันไป แห่กันไปขนทรายม่วนดีห่วมหมู่เฮานี้ตลอดปีเฮาจำ
กลางร่มนะคะ
อืม
แต่ว่าเราเอาเข้าไปได้แต่เราไม่ต้องกาง ได้มาแม่มาเราไม่ต้องกาง
ใช่ไหม ห้ามนำร่มเข้ามาในสวน
คนบ่ฮู้กลาง
เราไม่กลางอยู่แล้ว
บ่ฮู้กาง
อืม มีสวนด้วย ไงบ้าง โอ้ยแม่ถูกใจใหญ่เลย <laughs> แม่ลองโอ้ยถูกใจใหญ่เลย
ก็มาถึงแล้วเนาะ
หน่องามอยู่เนาะมังกรมีไว้นี่ตรงนี้
ลุงอุ้ยเฮาดี
อ๋อ อันนี้สวนป่าหิมพานต์ <laughs> เขาก็จะทำนะครับเนี่ย เก๋เขาจัดสวนสไตล์แบบเป็นมอสเป็นอะไรเนี่ยเขาบอกเขาติดป้ายว่าห้ามเหยียบมอสด้วย
ไหนไหนมอสอ๋อนี่
เนี่ยเป็นมอสไงมันขึ้นธรรมชาตินะขึ้นเองไง
ก็คือชื้นไงชื้น
ชื้นไง จัดยากจัดเงี้ยจัดยากมาก
จัดยาก
<laughs> โอ้มีตัวนี่ได้นะเขาเรียกตัวอะไรนะ กินนารีเหรอนะ ตัวอะไร
ไม่ใช่นกฟินิกซ์เหรอ
<laughs> นกวิจิกอะไรล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า หน้าเป็นมังกรตัวเป็น
เฮ้ยเกต ดอกไม้จริงนะเนี่ยห้ามจับดอกไม้ใช่
ดอกไม้จริงสิ
เขาห้ามจับ
ห้ามจับกล้วยไม้
ห้ามจับด้วย
เป็นดอกไม้ป่าเลยกล้วยไม้ป่า
โอ้เย็นเย็น
หนูอยากมีแบบนี้ในบ้าน
นี่
ดูดิ
อืม ไปทำไป สวยสวย โอ้แล้วก็คือติดไฟได้สวยเนี่ย หลักเนาะจะมีวิหารข้างๆอีกนะครับ ส่วนนี้ ดูลักษณะคล้ายๆพระพุทธชินราชนะครับแต่ไม่รู้ว่า เรียกว่าอะไรนะตรงนี้ อุโบสถ อาคารหลังนี้ได้มีพระครูอ๋อ นี่คือประวัตินะครับตรงนี้ สวยเหมือนกันครับ สวยเหมือนกัน
แม่นั่ง แม่นั่ง เอา เก็บไว้เป็นหลักฐาน
คำขันสลุงน้ำสมปล่อยไปดำ สลุงน้ำสมปล่อยไปดำ
ถัดจากป่า ก็จะไปโบสถ์อีกที่หนึ่งนะครับ คือที่นี่คือขอชมเรื่องของการจัดพวกสวนพวกอะไรนี้คือจัดสวยมากเนาะ เนี่ยน้ำตกจำลองน้ำตกจำลองพวกสวนจำลองพวกมอสอะไรเงี้ยครับคือเขาทำสวยมาก อยากจะมีไว้ที่บ้านน้ำตกนี้เนาะ
ใช่
ใช่ไหม
แต่บ้านเราจะเย็นมาก
เนาะมันก่อไงวะเนี่ย <laughs> เนาะสวยอะ
อุ้ยยาวมาถึงข้างหลังเลยอ่ะ ไปไปไป
สบายดี
แม่งก็
หน้าตามีเฮงรวยรวยเฮงรวยรวยเนาะ
ใช่ไหม
โอเคนะ ได้โอเคนะมีรอบไหลทองไหลมาคุณหมอออนไลน์ด้วยดู อยู่ไหม
อ๋อครูบา
อ๋อไปโอเคจะว่าขึ้นไปมา บุญรักษาเนอะ
ครูบา
ตรงนี้ทั้งวันโยมโอ้โห
ครับตอนนี้มา
ดีนะบุญรักษา
กราบครูบานะครับ
มาวันนี้กลับไปจะรวย
ต้องต่อแถวเข้ามานะครับ
เนอะ มาเข้ามาเคาะหัวมาทุกเจ้าจะไปฉันแล้ว
อ่า
ฉันรอบสุดท้ายอย่างมันยาว
รอบ อ่า
จะลุกสองรอบแล้วนะ ไม่ยอมให้ลุกสักเรื่อง
แหมน้อยนะครับ
ลิ้นพันกันหมดอะตอนเนี้ยเพราะว่าโชคดีเนอะบุญรักษาเทวดาขอบคอยไปดีมาดีมีโชคมีลาภเกิดเงินได้เงินเกิดทองได้ทองเกิดเงินเงินไหลกองเกิดทองทองไหลมานะจงรวยโมจงรวยพุทธจงรวย
<laughs> สาธุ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 
ทาจงรวยด้วยนะโมพุทธายะ ไป
<laughs> หมดแล้วครับสุดท้ายแล้วครับ
มันปวดแขนใช่
<laughs> ครับ
วันนี้บุกหัวมาตั้งรอบเมื่อเจ้านี่ก็ได้สัก700คนแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับหมด
700 800 คน
โอ้ประกาศสุดท้ายพอดีครับ
มันหลายรอบแล้วโยม
<laughs> ครับ ครับ
ตั้งแต่ละ3 รอบ
ครับ สาธุ
ผมจะให้มันเข้าเองเนี่ย
เนาะ
คน
ทำเครื่องเนาะพระธาตุเนาะ
ดีไหม
ดีครับ
ไป โชคดีนะโยมนะปวดแขนนะโยม
ครับ หัวน้อย อันนี้สร้างเสา สาธุสาธุ
ใช่เป็นครู
แม่เคยเห็นไหมครับเคยเจอท่านไหมครับ
ไม่เคย
เพิ่งเคยเจอเนาะ ผมก็เจอรอบที่สองละเคยเจอท่านนานมากละ บางทีท่านไปที่อื่นหน่อยเราไม่ค่อยเจอ โจกดีป้าพอดี ไปเจอปฏิป้าง่ายๆนะครูบานี่นะ
สองของคอเจ็ด
ไม่เจอตัวง่ายๆนะท่านแม่
เปิดตาทาน
จ้ะ
ใช่
สาธุโย มันห้ามเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตรงบริเวณของในส่วนของสกายวอล์กนะครับ ตัวนี้เป็นสวนทางด้านหลังเนาะ จะมี พระศิวลีด้วยเมื่อกี้มี น่าจะใช่ พระพรหมด้วยหรือเปล่าเนี่ยน่าใช่นะ <laughs> เกตพระพรหมใช่ไหม
ใช่
พระพรหมโอเคพระพรหม มีพระศิวลี
ยิ่งแล้วได้แอวเมือง
มีหมดเลยเนี่ย พระพิฆเนศก็มีข้างหน้าเป็นพระพิฆเนศ
ที่งามเหลือเมื่อไปได้อู้กำมือ
จำลอง สวรรค์ <laughs> น่าจะประมาณนี้นะครับสวรรค์ อันนี้พระศิวลี นี่มีเทพต่างๆเนาะ น้ำพุด้วย โอ้ยสวยไปตรงไหนก็สวยหมดนะครับที่นี่ องค์ข้างหน้าพระพิฆเนศ อันนี้น่าจะเจ้าแม่กวนอิมนะครับเนี่ยเกตเจ้าแม่กวนอิมป่ะ ใช่ใช่ไหมตรงนี้เจ้าแม่กวนอิม พระพิฆเนศ องค์มาเริ่มเลยเนาะ เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ โอ้สวยมากเลย เจ้าแม่กวนอิม นั่นรูปหล่อของแท้เลยเหรอครับ ตัวนี้เป็นรูปหล่อของ ครูบาศรีวิชัยนะครับ องค์ใหญ่เลยนี่ บริเวณหน้ามองก็จะเป็นสกายวอล์กเนาะ นะเอาเศรษฐีข้างบนเลยนะ
เออเข้า
<laughs> บนสุดนู่น ปวด
โอ้ จะได้เป็นเศรษฐีไหมเนี่ยชาติเนี้ย
โอ้ยได้ของแม่ได้ใส่บาตรใหญ่ทำบุญบูชาถวาย
เอา ได้ยัง
ได้แล้ว
ไหนดูไป โอ้ยร้อน ไปรีบขึ้นไปนะ
สาวงามนามดอก
ร้อนตีน ทำไมหน้าหนาวได้สวยมากแล้ววันนี้เนาะ
ใช่
จิตใจมืดใจจะได้บอก
ร้อน
เมืองละปูนลำพูนโสภาสวยงามวัดวาปูจาวัดเก่าบ้านปาง
แอวสาวสาวป่าสางสมกำคนอ้างสำอางเหมือนอย่างนางฟ้า
นะครับตอนนี้เรามาที่ วัดร่องขุ่นนะครับ เป็น สถานที่ที่สองที่เรามาในวันนี้เนาะ อันนี้เดินดูอะไร หน้าวัดก่อนนะครับ
เรียนทุกท่านด้วยนะฮะ
ถึงแล้วนะครับ
บริเวณลายรอบวัดนะครับไม่อนุญาต
วัดร่องขุ่น
นะครับถ้าเจอก็ช่วยบอกเขาด้วยนะครับไม่
บรรยากาศวัดร่องขุ่น
อนุญาตให้มาเดินขายของนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้แผนที่นะครับ บริเวณวัด เจออาจารย์เฉลิมไทยไหมเนาะ คนไทยเข้าฟรีเข้าไปเลย
ใช่ค่ะคนไทยเข้าฟรีคนไทยเข้าฟรี
<laughs> แม่ยอ
นี่ถ่ายอะไรเหรอคะ
ครับ
ถ่ายอะไรเหรอคะ
ถ่ายบรรยากาศเฉยๆครับ
ถ่ายลง YouTube หรือว่า
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ต้องขออนุญาตก่อนนะคะต้องเซ็นใบก่อน
อ๋อต้องขออนุญาตก่อนนะครับ อ๋อไม่ถ้าต้องเขียนตรงไหนครับ เนาะทางวัดจะมีให้ เกี่ยวกับพวก เซ็นเอกสารต่างๆนะเพราะว่าทางวัดจะเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพถ่ายทุกอย่างนะครับ อันนี้บอกไปเป็นความรู้ด้วยเนาะก็เพิ่งรู้ครั้งแรกเหมือนกันว่า ต้องเซ็นเอกสารด้วยเนาะ โอเคตอนนี้คือเราได้รับอนุญาตละสามารถถ่ายทำได้นะครับ เพราะปกติคือมาเที่ยวก็มาเที่ยวอย่างเดียวเนาะไม่เคยมาถ่ายอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้จะเป็น โบสถ์หลักเลยตรงด้านนี้เนาะ
เดินเข้ามาเลยนะครับไม่ขวางทางเลยนะครับ Keep going please. Don't stop please.
นี่ครับแม่
ไปสั่งไปสั่ง Rapido rapido no parking please.
นี่
Keep walking please. ชิงค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนผู้เดินต่างโลด ค่อยสั่งค่อยสั่ง Rapido rapido no parking
บรรยากาศภายในวัดเนาะ สวยงามมากนะครับอันนี้เป็น แหล่งแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงรายเลยเนาะ
ไปวางด้านในเลยครับ ด้านในห้ามถ่าย
เขาเซ็นเอกสารเมื่อกี้แล้วเด้
ผู้เลือกใต้มีเมียนผู้เดินไทย
เซ็นเท่านี้
เออ
หยิบถุงคนละหนึ่งใบใส่รองเท้าแล้วถือไปวางด้านในเลยครับ
เนาะ
ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ
ข้อปฏิบัติในการรับชมไม่แน่ใจว่ายังไงเดี๋ยวกัน
Garbage shoe please. Close in plastic bag. Keep inside please. Inside no photo please.
อ๋ อ inside no photo โอเค
ลาเชสูเรือใต้เนียนผู้หนึ่งไผ่เจ้า
ก็ถ่ายได้ประมาณข้างนอกเนาะข้างในไม่ขอถ่ายแล้วกันนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้
หยิบถุงคนละหนึ่งใบใส่รองเท้าแล้วถือไปวางด้านในเลยครับ ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ
ให้ดูบรรยากาศข้างนอกแล้วกัน
Take off your shoe please. Close.
ภายในห้ามถ่ายรูปนะครับ
คนละหนึ่งใบใส่รองเท้าแล้วถือไปวางด้านในเลยครับ
ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอเนาะ โอเค ผมขอเข้าไปไหว้พระก่อนแล้วกัน
ด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ
โอเคครับ
Take off your shoe please. Close in.
โอเคครับ ตอนนี้ออกมาจากทาง ด้านหลังของ โบสถ์แล้วเนาะ ตรงนี้สามารถถ่ายได้ละ ให้ดูว่า เป็นยังไงเนาะ ว่าสวยงามขนาดไหน นะครับ ในโบสถ์ไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปภาพ ได้นะครับ ก็คือเขาห้ามเลยเนาะ เนื่องจากเป็นในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ ที่นี่ ไม่สามารถถ่ายได้นอกจากว่าเป็นกรณีไปที่ขออนุญาตแบบจริงๆจังๆแบบนู่นนี่นั่นติดต่อมาว่าให้จะขอเข้าถ่ายก็คือมันเป็นเคส by เคสไปเนาะ นี่ครับ อันนี้คือด้านหลัง นี่ดูความสวยงามของวัดร่องขุ่นเนาะว่าเป็นยังไง ทางด้านหลัง นี่ สวยงามครับสวยงาม นี่ข้างหลังก็จะเป็นเขาเรียกว่าหออะไรเนี่ยตรงนี้ หอศิลป์นะหออะไรตรงนี้โอ้ใหญ่ครับ เดินเที่ยวยังไม่หมดเลย คืออาจารย์เฉลิมชัยคือจะสร้าง เห็นท่านว่าคือเขาจะสร้างเรื่อยๆนะครับ คือสร้างเรื่อยๆไม่มีกำหนดและการแล้วเสร็จนะครับที่นี่ คือมีมาใหม่เรื่อยๆครับ ไปเราเดินไปเนี่ยไม่เป็นไรไป นี่ด้านหลังนะครับ เพราะด้านหลังผมเพิ่งเคยมานะเนี่ย <laughs> ปกติไปแค่โบสถ์ แล้วก็ออกกลับ นี่ด้านหลัง
แล้วก็เดินออกตรงนี้ได้เลย
เดินออกนี้ได้เลยแม่
ที่ศาลาบ้านติ๋มนั่น
ทำเป็น อารมณ์ feel แบบ เป็นสะพานข้ามน้ำแล้วเกดเนาะ
ใช่
นี่ครับงานละเอียดมากตรงนี้ โอ้ยแดดก็ร้อนสุดยอด สวยครับ เคร ประมาณนี้วัดร่องขุ่นนะครับ เดี๋ยวมุมนี้สวย ดูให้ได้อยู่ตรงกลางนะ <laughs> เป๊ะ เอ้าไหลเลยนู่น จบแล้วนะครับสำหรับทริปไหว้พระวันสงกรานต์ในวันนี้เนาะ คลิปนี้ผมพูดน้อยไปหน่อยเนาะ <laughs> อยากจะให้ชมบรรยากาศของวัดในจังหวัดเชียงรายให้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวยังไงเรามารอติดตามดูกันว่าวันสงกรานต์นี้ผมจะไปไหนต่อเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Story เลาะแอ่วช่องเล็กช่องนี้ด้วยละกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ